คำพยากรณ์ดวงความรักในช่วงนี้ ส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบสองราศีในช่วงนี้ที่แฟนรักแฟนหลงได้แก่ ราศีกรกฎและราศีกันย์ ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับบริวารและครอบครัวกัลยาณมิตรเสมอ ลักษณะของชาวราศีกันย์มักชอบปกป้องดูแล take care คนที่ตัวเองรัก ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งให้เสียใจ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์เป็นผู้ที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่พิถีพิถัน มีความเป็นระเบียบในตนเอง เป็นคนช่างเลือกช่างเจรจา มีรูปแบบที่มีแบบแผน เป็นผู้ที่ยึดมั่น ถือมั่นมีความน่าเชื่อถือ และเชื่อมั่นตนเอง มีเสน่ห์น่าค้นหา ดวงความรักในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎและชาวราศีกันย์จะได้รับพลังอิทธิพลของดาวศุกร์และดาวพฤหัส ส่งผลให้ในช่วงนี้มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ส่งผลให้คนที่รักเข้ามาดูแล เอาใจใส่ได้ดี และเป็นไปได้ว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจมากขึ้น